จ๊ะเอ๋ <laughs> เฮียซานสวงใช่จริงๆด้วย โชคดีนะที่วันนี้นายกลับมา ฉันกำลังคิดอยู่เลย กะว่าจะไปบ้านพักคนชราแสงอาทิตย์หาปู่นายดีไหม <laughs>
ผมเหลืออยู่แค่100 กว่าหยวนน่ะเอ๊ะ เฮ้ย ไม่ไงเจ๊ต้องเหลือเงินให้ผมกินข้าวด้วยสิเงินเดือนผมออกต้นเดือนหน้านะเจ๊
ฉันให้โอกาสนายแล้ว เอ๊ะ โอ้ตายจริงอุ้ยดูสิของล้ำค่าแบบนี้ นายกลับโยนทิ้งซะอย่างนี้เหรอ
ผมไม่ได้โยนทิ้งเลยปล้นกันแบบนี้ไม่ได้นะเจ๊
อ๋อ ราคาทองวันนี้อยู่ที่360ต่อกรัม แต่เจ้าตัวเล็กนี่ไม่ถึง12กรัม ปัดเป็น12กรัมก็ได้
12 กรัมเหรอ
360คูณ12นะ ได้ 4,320 หยวน แต่นายทำให้เราเที่ยวไปเที่ยวมาเราก็ต้องหักค่าเดินทางด้วยสินะ หักเหลือ 3,600 แล้วกัน
มีจิตสำนึกหน่อยเถอะเจ้านี่หนักเกือบ250 กรัมเลยนะอย่าโกงผมสิ
นี่พวกแก แก้จำนวนเงินในสัญญาซะ แล้วพิมพ์ฉบับใหม่ พรุ่งนี้ถ้าเขายังไม่เซ็น พวกแกก็ไปบ้านพักคนชรา หาปู่เขาซะ
ได้ครับเจ๊